คันนี้ขายนะครับ
อ่าหลายคนให้รีวิวคันนี้ให้ดูหน่อยนะ
คันนี้ลงขายนะครับ เป็นรถผมเองใช้ในร้าน
คันนี้ก็จะเป็นรถหลังคาสูง ของที่ร้านตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเบนซินอยู่กับเรามาสิบกว่าปีแล้วแหละ แต่ว่า มันเฟี้ยวยังไงเดี๋ยวพาไปดูว่าว่าคันนี้ทำมาพิเศษจริงๆ คันนี้ภายนอกเป็นชุดแต่ง Airbus นะ เป็นงาน พลาสติก แล้วก็ซุ้มล้อตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อตัว Legend Japan งานพลาสติกเหมือนกัน แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นตัวชุดแต่งรอบคันก็คือเป็น งานพลาสติกทั้งหมดเลย ข้างนอกเนี่ยก็คือสีทำมาใหม่ทั้งหมด คือสีเดิมของ Toyota เขาอาจจะไม่มีแลกเกอร์ ถ้าเป็นสีขาวนะ ใครใช้ Toyota รุ่นนี้จะรู้ดี เวลาเช็ดไปปุ๊บ มันก็จะเป็นด้านๆเขาจะไม่มีแลกเกอร์เขาจะไม่มีเงา แล้วก็ยิ่งขัดสียิ่งบางยิ่งยิ่งไปเจอเนื้อด้านในถูกไหมอันเนี้ย ทำใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็ ตัวนี้ก็ทำมาหลายปีแล้วแหละแต่ว่าสีเขาก็ยังฉ่ำอยู่เหมือนเดิมนะ ด้านนอกก็จะเป็นไฟลูกแก้ว โฉม สุดท้ายนะครับ แล้วก็ตัวกระจกงวงช้างกระจกมองมุมพวกนี้ใส่ไปทั้งหมดเลย ตัวกระจกมองข้างเป็นวาเลนตินะ มีไฟสองพื้นด้วย อันนี้แท้ อย่างอื่นก็เป็น ทุกอย่างเท่าที่เท่าที่อยากจะใส่ก็ใส่ไป กระจกตัวนี้เป็นกระจกบานเรียบนะ เป็นกระจกบานเรียบแท้โตโยต้านะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ แท้โตโยต้าตัวนี้ หายากมากๆละ อันนี้ก็คือเป็นของแท้โตโยต้านะ อย่าง บางคันอ่ะอย่างคันนี้ ก็ใส่เป็นเป็นงานบ้านเรา ตัวนี้เป็นงานบ้านเรา แต่ก็สวยเหมือนกัน แต่ว่าด้วยราคาของเขาเนี่ย ตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่ไอ้ตัวเนี้ยแพงนะ เนี่ยเบ็ดเบ็ดเสร็จก็คือเปลี่ยนทั้งหมดรอบคันเลย แล้วก็ฟิล์มตัวนี้ก็คือเป็นฟิฟิล์มชา สีออกสีออกชานะครับ ตัวนี้เป็นสีออกชา สไตล์เรียบๆแล้วก็ใช้งานได้ ข้างในมีอะไรพิเศษ บางคนบอกว่าแม่เครื่องเบนซินกลัว หรือว่าเห็นในท้องตลาดเครื่องเบนซินทำไมราคาไม่แรงเลย ตัวเบนซินเนี่ยที่เขากลัวเพราะว่า เรื่องเครื่องยนต์เนี่ยถ้าเกิดว่าน้ำมันดันหรือว่าถ้ามีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ฝาสูบไขโก่งหรืออะไรก็ตามเนี่ย แก้ยากมากนะครับ บอกได้เลยว่า ซ่อม ซ่อมแพงกว่าค่าซื้อรถอ่ะ เพราะฉะนั้นตัวเบนซินเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยสำคัญที่หนึ่งเลย ตัวเครื่องยนต์ของตัวเครื่องเบนซินเนี่ยญี่ปุ่นจริงๆใช้เป็นเบนซินนะส่วนใหญ่เบนซินกับดีเซลเขามีข้อข้อดีข้อจำกัดของเขาอยู่ อย่างที่บอกก็คือตัวเครื่องตัวเนี้ยที่เขากลัวก็คือ ถ้าเกิดเครื่องมีปัญหาเนี่ยซ่อมแพงกว่าซื้อรถเลยนะนะครับแต่ว่าเครื่องคันนี้ดูแลอย่างดีแล้วก็ ตัวไหนที่มันไม่ดีเปลี่ยนออกทั้งหมดเลย เพราะว่ารถคันนี้ใช้บอกเลยว่าคันนี้ใช้ เยอะที่สุดในร้านนะเป็นรถที่ใช้เยอะที่สุดในร้านแล้วผมครับบ่อยมากๆเมื่อก่อนครับคันนี้บ่อยมากๆเพราะฉะนั้น อุปกรณ์ทุกอย่างเครื่องยนต์ แล้วก็ระบบชุดเกียร์ตัวนี้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แล้ว นะครับตัวนี้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เป็นตัวนอก เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็ตัวอุปกรณ์อันนี้เป็นน้ำมันล้วน แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ก็คือไม่เคยมีปัญหาเปลี่ยนเช็คระยะตามปกติ วิ่งได้ร้อยแปดสิบชิวๆคันนี้ชิวๆเลย แล้วก็เครื่องยนต์ดูไม่ยากครับถ้าเป็นตัวเบนซินสตาร์ทเครื่องปุ๊บฟังเสียงนะครับ เสียงเขาจะเงียบมากแล้วก็ไม่มีการสั่น เนี่ยจับที่พวงมาลัยหรือว่าขึ้นไปนั่งเขาจะไม่สั่นนะ อันนี้ขนาดเครื่องเย็นรอบเดินเบานะเขาจะไม่สั่น ถ้าสั่นเนี่ยบอกได้เลยว่า ค่อนข้าง ไม่ไม่น่าซื้อแล้วก็อย่างสมมติใส่เกียร์นะครับ สมมติใส่เกียร์เกียร์ D เครื่องจะต้องไม่สั่นนะครับ อันนี้เครื่องจะต้องไม่สั่น จะต้องนิ่งๆเลย ไม่มีการกระตุก แล้วก็เวลาใส่เกียร์เนี่ยรถจะต้องไม่กึกกักกึกกักใส่ปุ๊บรถต้องออกได้เลย เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือความสดของเขา แล้วก็ตัวคันนี้ช่วงล่างทั้งหมดเป็นตัวชุดของ VanShop ทั้งหมด คันนี้ด้านหน้าเป็นระบบ torsion bar เป็นระบบ torsion bar แล้วก็เป็นโช้คด้านหลังเป็น ถุงลมนะครับ ถุงลมตัวนี้เป็นถุงลมแบบ memory นะ เป็น memory อันนี้กันโคลงหน้าหลังทั้งหมดเลยนะ อันนี้กดเป็น memory นะครับ เป็นระบบ memory ทั้งหมดเลย ถ้า คันนี้ที่ใส่เป็นถุงลมเพราะว่าด้านหลังของเขาเนี่ย ไม่มีของเห็นไหมไม่มีเบาะใช้เป็นเบาะ วี ไอ พี เพราะนั้นเนี่ยเวลา จอดธรรมดาเนี่ย จริงๆคันนี้ปกติใส่เป็นล้อเวนจูรี่นะ แต่อันนี้คือใส่ไปโชว์ก็เลยใช้เป็นขอบ ยี่สิบ คือใส่ได้ทั้งขอบแต่งแล้วก็ขอบตัว standard เบรกเพราะเป็นเบรกเบรกเดิมเนี่ยเวลาทิ้งลมก็จะประมาณนี้เอาไว้ขนของด้านหลังได้ เสร็จปุ๊บถ้าสมมติเราไม่ได้ใส่ถุงลมแล้วท้ายเบาๆแบบนี้ เวลาขนของท้ายมันจะห้อย แต่ถ้าอันเนี้ยเวลาขนของปุ๊บกดขึ้นมาปุ๊บระดับเขาก็คือจะเป็นระดับเท่ากับข้างหน้า แล้วก็สมมติว่าเราของออก มันก็จะสามารถที่จะปรับให้มันเตี้ยลงมาได้ แต่ถ้าเป็นแหนบมันทำยาก เพราะว่าทำได้แต่ทำยากเพราะว่าถ้าเป็นแหนบเนี่ยทรงก็ต้องเป็นทรงเดิม หมายความว่าท้ายเบาๆพอใส่ของ มันก็จะห้อย เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราท้ายสูง เวลารถวิ่งตัวเปล่าก็ไม่สวย อันนี้ก็เลยใช้เป็นตัว ถุงลมแบบ memory แบบนี้นะครับ ก็ถ้าอยากสูงก็กดขึ้นมาได้เลย อันนี้เป็นระบบ memory เห็นไหม เพิ่มขึ้นมาลองดูท้าย จากเมื่อกี้ที่เตี้ยก็สูงขึ้นมานะครับ แล้วก็ไม่ซับซ้อนเพราะว่าตัวกล่อง memory ก็คือเป็นกล่องเดียวไม่ได้เดินสายอะไรซับซ้อนเลย สามารถที่จะกลับเป็นระบบเดิมได้ทั้งหมดอ่ะ ด้านใน พวงมาลัยเปลี่ยนแล้ว ข้อเด่นของคันนี้เลยก็คือตัวนี้เบาะตัวนี้นะครับ เป็นมิกกี้เมาส์แบบนี้นะ นั่งโคตรสบายบอกได้เลย อันนี้เป็นตัวนอกนะครับ นั่งสบายนะ เป็นกำมะหยี่แบบนี้แหละผมชอบ ตัว Majesty หรือว่าตัว Ventury ผมเป็นเป็นหนัง แต่ผมอะส่วนตัวผมกลับชอบความเป็นผ้าแบบนี้มากกว่า มันนั่งแล้วมันสบายตัวกว่า แล้วก็ ฟองน้ำของเขาเนี่ยมันจะไม่เหมือนเบาะบ้านบ้านเราก็คือ เขาจะกระชับซับตัวได้ดีกว่า แล้วก็แรงสะเทือนได้นวลกว่า นะอ่ะตัวนี้ก็คือเป็นภายใน ด้านด้านหน้า ตัวนี้เป็นกล่องกลาง คอนโซลเป็นลายไม้ทั้งหมด คร่าวๆอยู่ประมาณนี้ม่านเมินทุกอย่างมีให้หมด เสร็จปุ๊บ ดูด้านหลัง ทำไมเราถึงแต่งแบบนี้ใช่ไหมก็คือ ตัวเนี้ย เบาะตัวเนี้ยสามารถที่จะหมุนได้แล้วก็เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้อ่ะเลื่อนหลังนะครับ เลื่อนหน้า ด้านหน้ามาชิดแบบนี้เลย แล้วก็เลื่อนหลัง สุดแบบนี้ ตัวเบาะตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับเป็นเบาะไฟฟ้าพร้อมระบบนวด พร้อมระบบนวด เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วก็จะมีตัว ตัวนี้น่องรองน่องก็คือสามารถที่จะปรับขึ้นได้ เป็นรองน่องแล้วที่สำคัญคันนี้คือ หมุนได้อะเบาะหมุนได้ เบาะเขาจะหมุนได้เดี๋ยวทำให้ดูนะนะครับปลดล็อกแล้วก็คือจะหมุนได้ ถามว่าทำไมต้องหมุนได้ก็คือ มันจะปรับฟังก์ชันของเขาได้ได้หลายอย่าง เบาะตัวนี้สามารถที่จะหมุนไปด้านหลังได้แล้วข้างหลังก็จะโล่งแบบนี้ นะคันนี้ ผมใช้ขนมอเตอร์ไซค์ขนของคันใหญ่ๆเนี่ยตัวนี้คือเราขึ้นไปยืนได้เลยนะเดี๋ยวผมจะยืนให้ดูนะ อันนี้นะครับผมยืนให้ดูนะตัวผมสูงร้อยหกสิบกว่า หกสิบร้อยหกสิบห้าถามว่ายืนเต็มตัวได้ไหมก็ ไม่ถึงกับเต็มตัวแต่ว่าถามว่าต้องก้มเยอะไหมเนี่ย ด้านข้าง คันนี้แอร์ระบบแอร์เป็นระบบไมโครบัส ย้ายจากตัวเดิมมาด้านหลังแล้วเพราะนั้นเย็นมากๆแอร์จะเย็นทั้งคันนะครับอันนี้เย็นมากๆด้านหลังก็คือตกแต่งเป็น วี ไอ พี คันนี้ก็คือใช้ ส่ง เพื่อนที่มาซื้อของที่ VanShop ของก็จะอยู่ตรงนี้เพื่อนก็จะนั่งข้างหน้า สองสามคนก็ว่ากันไป ก็จะนั่งแบบนี้อันนี้คือปรับเพื่อให้เขา มีพื้นที่แต่ถ้าปรับเดินหน้าก็คือจะมีระยะขึ้นไปอีก เบาะเป็นแบบไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็มีจอ จอ ทีวีปุ่มกดตรงนี้ปึ๊บเขาก็จะลงมา เป็นจอทีวี ภายในก็จะประมาณแบบนี้ แต่ว่าทำไมต้องทำเป็น วี ไอ พี ตามที่เอาไว้ขนของหนึ่ง แอร์มันจะได้อยู่ด้านหลังแล้วก็แอร์จะฉ่ำทั้งคันเพราะนั้นเนี่ยของผมหรือว่าอุปกรณ์ทุกอย่างมันอยู่ในรถเวลาทำงานบางทีผมก็ขึ้นมาทำบนรถเวลาออกไปข้างนอกนะมันโล่งแล้วมันก็ทำงานได้สบายนั่งคุยงานมานั่งมีมีโต๊ะมีอะไรนั่งอยู่บนรถได้เลย นะก็จะเป็นด้านหลังแบบนี้คร่าวๆประมาณแบบนี้ มาดูด้านในเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดู ประตูเป็นประตูแบบนี้นะเลื่อน อันนี้ใช้งานไม่เยอะดูนะดูเวลาเลื่อนนะ นะครับแล้วก็เป็นประตูดูแบบนี้ ด้านหลัง เป็นแบบนี้ สีทุกอย่างก็คือ ใช้ได้เลยแหละอันนี้นะ ด้านหลังกว้างๆแบบนี้ เนี่ยแล้วก็มีกล่องตัวนี้เอาไว้เก็บตัวนี้เป็นตัวน่อง อ่ะโล่งๆเหมาะสำหรับขนของขนมอเตอร์ไซค์ได้เลยสบายๆ